นี่กี่โมงแล้วว่า
มานี่ ที่ดังจุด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 
นี่นี่อยากให้
บาทได้ยืนนะครับออกมาแล้วนะครับ บาทนะครับบาทได้ยืนครับครับบาทนะครับ
ไปไหน
ฮะ
นำขบวน
แป๊บนะ
แล้วแล้วนำขบวน
แป๊บนะ รถเมล์เกี่ยวด้วยเหรอ
แล้วนำขบวนไปเดี๋ยว
<laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยว
รถเมล์ดิรถเมล์ดิ มันมีทางไปด้วยเหรอทางนั้น
นี่ข้างหลัง
มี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 โดน
มาแล้วทั้งหมด
โอ้ย
คนคนขับรถเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนดังอ่ะ
สวัสดีครับเออสวัสดี
เหมือนเป็นคนดังอ่ะเขาขับรถอยู่เขาอยู่ในรถอ่ะ อันนี้เรานำขบวน
ใช้
แตงแตงแตงออริงแตงแตงออริงแตงแตง
โห อือหือ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
อันนี้รุ่นอะไรรุ่นอะไร
บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็ม ดับเบิลยู จริงๆอันนี้
อย่าเล่นเครื่องสิกู กูอิจฉาตาโอ้โหเลย ดูการเล่นเกียร์ก่อนเข้าโค้ง แทบจะอัดเข้าพระราชวังแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรเนี่ย เบนซ์เอง
อ๋อบีเอ็ม
ไม่ไม่รอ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 
เนี่ยเบิ้ล
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เท่อะ แล้วนั่นอะไร เบนซ์
เฟิร์สสีโปรดมึงสีแดงแล้ว
อ่า ไปแล้วคันนึง ใช่เสร็จแล้วคันนึง
รถคันแรกน่าจะเป็นตู้
นั่นบีเอ็ม
แล้วก็ต่อไป
บีเอ็ม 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 บีเอ็มเบนซ์เบนซ์
มีการ burn มีการ burn
นี่ไง
ปรับจอ
อ้าว เบนซ์เลย ไม่คิดจะเอายี่ห้ออื่นเลย
นี่ถ้าคันนี้เป็นลัมโบนี่จะเทพมาก
ลัมโบลัมโบ
ไม่ใช่
โอ้โหชะลอ อือหือ โอ้โห
ขอขึ้นไปขี่ได้ไหมเนี่ย
อีฟเอา
เดี๋ยวแล้วไอ้คนนั้นคืออะไรไอ้ตรงนั้นคืออะไร
เออ แต่ตรงนั้นคืออะไร ตรงนั้นคืออะไร
แล้วไอ้
ออกไปแล้ว โอเค
พี่กายรู้สึกยังไงกับเมื่อกี้
รู้สึกดีครับที่ได้เห็นรถคันใหญ่ๆนะแล้วก็รู้สึก ผมบอกว่าสวัสดีครับผมนักประกาศข่าวจาก
เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
จากช่อง
ผมวิ่งผมวิ่งเปรี้ยวเลยครับ
อันนี้ครับผมนักประกาศจากช่องสิบสามนะวันนี้เราอยู่กันที่ นะครับพระบรมรูปทรงม้านะเมื่อกี้เราเพิ่งผ่านขบวนเสด็จไปแต่รถว่างเปล่านะกูกู
เฮ้ยออกกล้องด้วยออกกล้องด้วย
ก็งงเหมือนกันนะอ่าแล้วตอนนี้ดูดูสภาพแวดล้อมข้างๆฮะ
ดูเพื่อนผมดูเพื่อนผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูสภาพแวดล้อมข้างๆนะเออเนี่ยเป็นแสงไฟสวยงามสวยงามอะแล้วนี่คือพระ
ไม่ยอม เฮ้ยพระเอกดิ
และไอ้นี่คือพระที่นั่งห้างอนันตสมาคมอยู่ฝั่งโน้นนะดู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 นะตอนนี้นะ ตอนนี้นะคนดูดูเหล่าบรรดาคนหน้าโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมต้องถ่ายไฟเขียวด้วยพี่
โอ้โหนะครับตอนตอนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเอเชียทีคหรือสนามหลวงนะฮะเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปฮะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่หยุดหยุดเพียงเท่านี้
ครับผม
เอาตัดจบเท่านี้
ฮะเดี๋ยว เรายังไม่จบฮะ
เดี๋ยววิ่งเปรี้ยวเดี๋ยววิ่งเปรี้ยว
เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการวิ่งเปรี้ยวนะฮะ
วิ่งไป
วิ่งเปรี้ยวเลย
วิ่งทำไม
เราเป็นการวิ่งเปรี้ยวอ่าแล้ว
เอาไปดิ
อ่านะส่องไฟที่ส่องไฟอยู่นั่นคือนำนะฮะนั่นคือนำอยู่อ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอ้ถ่ายจังเลย
เดี๋ยวผมจะแนะนำสมาชิกเรามานี่ดอนนะฮะนี่นะดอนปุ๊บนี่อาร์มฟินนะ
นอนเลย ไป
นี่เจนี่เฟิร์สนะส่วนนู่นนะที่ปั่นยานวนๆโกนสตีนนั่นก็คือนำนะ
หล่อ
อันนั้นต่อไปเรามาทางนี้อ่ะเราเรามาทาง
โอ้ยบอกหลายรอบแล้วกันนะ
เฮ้ยบ่นน้อยจังอ่ะเฮ้ย
นี้ดีกว่า อันนั้นเดี๋ยวเรามาดูคนต่อไปนะที่อยู่ในร่วมกลุ่มกลุ่มเรานะฮะ
นี่ครับมาแล้วยืน
เฮ้ยบ่นน้อยจังอ่ะเฮ้ย
ต่อไปนะ
ยืนเก๊กอยู่ครับยืนเก๊กอยู่ครับ
พี่เสือเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยว
เสือเสือโสดมานานนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดใครเหงาอ้างว้างไม่มีคู่ครองหาคนนี้ได้นะฮะเดี๋ยวเสือเปรี้ยวนะ
เดี๋ยวไม่เอา
ต่อไปนะ
ถ่ายมันเขียวอีก
สอดลากไส้
น้อง
หล่อรักไส้ครับ
น้อง
นี่สอดลากไส้
น้องตอนนี้พี่กันโสดลากไส้นะ
โดนแล้ว
โสดลากไส้แต่ว่าเมียคุมนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เอาโสดรูปเมีย
อ่าต่อต่อไปใครครับที่ผมที่ผมยังไม่แนะนำ
เอาว่าไงเนี่ย
อ๋อตัวผมไม่นะฮะตัวผม กูลืมตัวเองนะฮะว่ากูกูลืมแต่กูเสือกลืมตัวเองนะฮะ
พี่พี่ดอทพี่ดอทแนะนำนะครับพี่ดอท
นะผมนะชื่อกายนะฮะกายฟิตเกียร์
โอ้ ย
ไอ้นี่ขัดจังหวะมากเลยเออนะนะนะต่อไปดูแสงไฟรอบๆนะดูแสงไฟรอบๆอ่าเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูบรรยากาศนะฮะ แพนให้ดูบรรยากาศแพนให้ดูบรรยากาศนะ
โอ้ย
เอาอันนะฮะแล้วก็ทางด้านโน้นฮะจะมีหญิงสาวสวยอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเราลองซูมมันกันไปดีๆนะฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเห็นหญิงสาวสวยนะเอ้ยนอกเรื่องแล้วฮะเราเรานอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะนอกเรื่อง
เราเอาไปเลย โอ้ยโอ้
มาตลอดครับเราไปนะ
ทำไมต้องผ่านด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสนามหลวงน้ำสนามหลวงใช่ปะ สนามหลวงใช่ปะ
ยาวเลยสนามหลวงเอเชีย
สนามหลวงเอเชียที่ต่อไปเราเจอที่สนามหลวงนะคลิปต่อไปเดี๋ยวติดตามชมกันขอบคุณครับ
ตัดจบ